ข่อยแนมมาแต่พุ่นข่อยก็หัวใจบ่ดีแล้ว ป๊าด
เอายามมายังครับ
โอ้ย สูงคักสูงแน่
ให้ก่อน
โอ้ยมีดแหม พี่อ้ายแทนที่สิหา
มีดก็ไม่ผสมกัน เอาว่าจะให้ยืมมีดอ่ะ จะว่าหนักเด้อ
อ่อนที่จะเกลียดเนี่ย เห็นว่าข้าวเราตั้งมาหรือปั๊มทางลงทุน
งานรถเขาดิ
ข้าวหาอะไรเราพี่มันไม่ไปเราน้ำก้อนอะไรละ
แข็งดีเนาะ
เอาว่าตัดอีก2 ปีว่ามันหมดป่าน
<laughs> แล้วตรงดีคักเนาะ
เออก็เลยมันตรง
เครื่องบินขี่สาวก็ได้ครับ
เบิดหน้าที่นี่เลย ไม่งั้นเดี๋ยวก็ตัดเอา
มีตัวมันค่าต้นกระสัง แต่ของนิ่งหนองมาอยู่
มีหมดบ่พี่ไอ้ บ่ติ นี่60 ปีเด้อายุ60 ปีแล้วเด้บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ บ่แม่นวัยรุ่นเด้นี่
ยัง โอ้ยมันยากบ่ยากไรช่วยกูเฮ็ดจังไดก็สร้างมาเถอะมันยังออกความคิดหลาย
เนี่ยเพิ่งซื้อตัน600มีขาย
อันนี้มัน900กว่า
900เดี๋ยว
ปัญญาอ่อนหลายมันคือลูกมึงหลาย
นั่นเอาอีกแล้วบ่
บ่เห็นละแต่มันคันเล็กมันค้าง มันเห็นแล้วมันอยู่ร้าน
อันนี้ปลายมันเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งคิดเบิ่งเนาะนี่ปลายมันความยาว สูงคักอ่ะ
เบิ่งให้อยู่นี่มันเอาไปแห้งเลย
สูงคักพี่น้อง
เดี๋ยวแล้วเอาอาหารกับสตาร์ทด้วยเนาะ
โอ้อันนี้มันยาวกว่ากันอีกเนาะ ยาวกว่าท่อนนั่นอีกบ่บ่ได้ฟาด
ไม่วัดวะ